สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ทดสอบนะคะ การใช้งานของตัวรถตัดหญ้าแพงโกล่านะคะ ตัวนี้เป็นแบบเดินตามนะคะ ขนาดหน้ากว้างของตัวใบตัดนะคะ จะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ก็คือใบตัดตรงนี้นะคะอ่าความกว้างนะคะของใบจะอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้ชุดเกียร์นะคะของเก่าญี่ปุ่นนะคะ มาแปลงใส่กับตัวหัวตัดของแพงโกล่านะคะ ตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะเราใช้เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่มือหนึ่งนะคะ แบบกุญแจสตาร์ทนะคะ เครื่องยนต์เราจะใช้ประมาณหกถึงเจ็ดแรงม้านะคะอ่าแบบอ่าเครื่องเบนซินนะคะ ก็ตัวนี้เราก็เตรียมจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะอ่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้งานนะคะของตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานก่อน ก็ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เวลาสตาร์ทนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์เราใส่ชุดคลัตช์ไว้นะคะ ตัวนี้คือชุดคลัตช์นะคะ อ่า เวลาสตาร์ทนะคะ ตัวนี้มันจะมีโช้คนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นแบบกุญแจสตาร์ทนะคะ อ่าอันนี้เปิดโช้คนะคะ
เปิดโช้ค
บิดกุญแจ
กุญแจสตาร์ทได้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวพี่ลองทำเลย
พอ
อ่ากุญแจ อ่า พอเครื่องติดนะคะ ให้ปิดโช้คเลย อ่า นี่นะคะ แล้วเครื่องมันก็จะ run ต่อได้เองนะคะ โอเค อ่า อันนี้คือวิธีการสตาร์ทแบบกุญแจสตาร์ทนะคะ แล้วก็ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการสตาร์ทแบบมือดึง มือดึงสตาร์ทนะคะ อ่า ก็ตัวนี้นะคะเป็นระบบของกุญแจเราเปิดกุญแจเลย แล้วเราก็เปิดโช้คเหมือนเดิม แล้วก็กด ดึงสตาร์ทนะคะ อ่า นี่นะคะ ตัวนี้ดึงง่ายนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน โอเค พอเครื่องติดก็ปิดโช้คเหมือนเดิมนะคะ อ่า โอเคค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัว ตัวนี้จะเป็นของระบบกำเลี้ยวนะคะ อ่า สังเกตว่าจะมีชุดกำเลี้ยวนะคะ ตัวนี้
เดี๋ยวข้างไหนก็กำข้างนั้นครับ
อ่า ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเลี้ยวด้านไหนก็กำข้างนั้นเลย โอเค แล้วก็ส่วนของคันเร่ง คันเร่งอยู่ตรงนี้นะคะ
เร่ง
อ่า คันเร่ง ตัวเนี้ยชุดคลัตช์อ่ะ คือเวลาการใช้งานอ่ะ เราสตาร์ทเครื่องติดอ่ะ แล้วเราจะต้องการให้มันทำงาน เราต้องมาเร่งคันเร่งตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นตัวลูกเตะ อ่า ลูกเตะสายพานนะคะ
ใบตัด
เป็นลูกเตะของตัวใบตัดนะคะ อ่า ถ้าเราต้องการให้ลูกเตะอ่าใบตัดทำงาน
ถ้าจะให้ตึงได้ก็ปรับปรับตรงนี้ได้ครับ
อ่า ตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ
ถ้าจะให้ตึงกว่านี้
อ่า มันจะมีตรงนี้นะคะ สามารถขันปรับได้เองนะคะ ก็เราเราลองดูก็ได้นะคะ ขันขันเข้าขันออกอะไรเงี้ย มันเป็นตึงหรือหย่อนนะคะ อ่า ก็ถ้าเราต้องการเตะให้ทำงาน ก็คือเตะเข้าหาตัวเลยนี่นะคะ เตะแบบนี้นะคะ อันนี้คือชุดตัดจะทำงานนะคะ ถ้าเราต้องการให้ชุดตัดไม่ทำงานเราก็ปลดออกเลย อ่า โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชุดเกียร์ ตัวนี้จะมีเกียร์ทั้งหมด
ห้าเกียร์
น่าจะ กี่เกียร์
ห้าเกียร์
ห้าเลยเหรอ ตัวนี้น่าจะมีประมาณสามป่ะ
อ่ะ ห้าเกียร์ว่าง อันนี้ถอย
อ่า
อันนี้ถอย
ตรงนี้เกียร์ว่างนะคะอ่า
อันนี้อันนี้ถอยแล้ว
อันนี้ถอย
ว่างจะอยู่ตรงนี้
อ่าว่างจะอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะโยกขึ้นลงได้
อันนี้ อันนี้จะเป็นสองครับ
อ่าตัวนี้เป็นสอง
นี่
อ่า
ขึ้นก็อันนี้เป็นหนึ่ง
สอง อ่า อันนี้หนึ่ง
อันนี้ถอยครับ
อันนี้ก็ถอย อ๋อ แสดงว่าต้องมี มีสองเกียร์ถอย แล้วก็สองเกียร์เดินหน้า ใช่ไหม
อันนี้ เป็นเกียร์สามนะเกียร์
อ๋อ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
เพราะว่าไวมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียน เขียนให้นะคะ เขียนให้กับลูกค้าไว้นะคะ เพื่อจะได้ที่จะไม่งงนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบกันเลยนะคะ ของตัวนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อ่า นี่นะคะ สังเกต อ่า ตัวนี้ต้องเร่งคันเร่งนะคะ เหมือน อ่า เครื่องอัตโนมัตินะคะ อ่า ใส่เกียร์ แล้วก็เร่งคันเร่ง แล้วเครื่องจะเดินนะคะ อ่า ทดสอบนะคะ อ่า นี่ถอยนะคะ อ่า ใส่เกียร์นะคะ แล้วก็กด เร่งคันเร่งนะคะ ถึงจะถอยนะคะ อ่า พอเราเบาปุ๊บ เครื่องจะหยุดเลย เพราะตัวนี้มันเป็นชุดคลัตช์นะคะ อ่า อันนี้จะลอง ลองไม่เตะนะคะ อ่า ไม่เตะ ก็คือลองไม่ให้ตัวใบตัดทำงานนะคะ ในกรณีที่เราต้องการเคลื่อนที่ไปไกลๆนะคะ อ่า อ่า เบาเครื่องใส่เกียร์ แล้วก็เร่งคันเร่งนะคะ แล้วก็รถจะทำงาน โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ แบบนี้ก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ